กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมพงษ์มนูทองหนักรวมไทยสร้างชาติวังทองเนินปางจังหวัดพิษณุโลก วันนี้จะขอนำเรื่อง ทุกข์และความเดือดร้อนของพี่น้องชาววังทองเนินปางมาหารือกับท่านประธานเพียงเรื่องเดียวครับเพราะกลัวว่าหารือหลายเรื่องแล้วจะไม่ได้รับการตอบรับครับท่านประธานครับ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ผมได้ลงพื้นที่ ได้รับการร้องเรียนจากท่านสมพรทัดแพรนายกอบต.วังทองท่านกำนันอาทิตย์อินคำกำนันตำบลวังทองและท่านนายกพีรการทองเชื้อนายกอบต.วังพิกุลและก็กำนันเสน่ห์จิตจรัส กำนันตำบลวังพิกุล ว่าพี่น้องตำบลวังทองตำบลวังพิกุลแม่ละกาและก็ ตำบลบึงพระและก็สมอแขของอำเภอเมือง ปกติ หน้าฝนเนี่ย ปกติปีไหนฝนน้อยก็ไม่ได้รับความเดือดร้อนถ้าปีไหนฝนเยอะน้ำเยอะพี่น้องวังทองวังพิกุลของผมจะได้รับความเดือดร้อนอย่างมากเนื่องจากน้ำจะล้นตลิ่งแคววังทองเข้าท่วมบ้านเรือนของราษฎรท่วมไร่นาของพี่น้องชาววังพิกุลวังทองแม่ละกา รวมถึงพี่น้อง ในเขตอำเภอบางกระทุ่มต่อจากอำเภอวังทองต่อไป ซึ่งความเสียหาย ในการนี้นับเป็นหมื่นๆไร่ความเสียหายนับเป็นร้อยๆล้าน ดังนั้นเองผมอยากกราบเรียนท่านประธานว่า ในอดีตปีพ.ศ. 2553 ท่านจุติไกรฤกษ์เป็นรัฐมนตรี ICT ได้เสนอโครงการและของบประมาณจากรัฐบาลรัฐบาลยุคนั้นก็ให้งบประมาณไป ดำเนินการประมาณ70ล้านบาท แต่ว่ากรมชลประทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชลประทานจังหวัดพิษณุโลกได้ทำเรื่องและทำพนังกั้นน้ำในแคววังทองระยะ ทางประมาณฝั่งละ15กิโลเมตรจากตำบลวังทองผ่านวังพิกุลไปแม่ละกาไปบึงพระ แต่ว่าบังเอิญนะครับท่าน ชลประทานจังหวัดพิษณุโลกแบ่งโครงการเป็น2ตอนตอนหนึ่งทำเสร็จไปละตอนหนึ่งตอน2ยังไม่ได้ทำ วันนั้นปี 2553 ถึงวันนี้ 266 เป็นระยะเวลา 13 ปีแล้วตอนที่2ยังไม่ได้ทำดังนั้นจึงฝากเรื่องนี้ไปยังประธานสภาเพื่อส่งเรื่องไปยังกรมชลประทานชลประทานจังหวัดพิษณุโลกกรมโยธาธิการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกว่าช่วยของงบประมาณมาทำพนังกั้นน้ำในเขตตำบลวังทองวังพิกุล นะครับของเขตอำเภอวังทองให้พี่น้องประชาชนได้ลืมตาอ้าปากบ้างเพราะงบประมาณลงทุนนี้ประมาณ35ล้านบาทแต่ว่าไร่นาของพี่น้องที่เสียหายนับหมื่นไร่งบประมาณเป็น100 ล้านบาทนะครับที่เสียไปเชื่อว่าถ้ารัฐบาลทำการกั้นน้ำให้กับพี่น้องวังทองวังพิกุลแล้วนะครับเงินเป็นร้อยบาทล้านบาทที่พี่น้องชาววังทองวังพิกุลจะได้รับดีกว่าผลประโยชน์จากที่ได้รับจากเงินดิจิตอลเป็นแน่แท้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับสวัสดีครับ